สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam และ Facebook นะจ๊ะ วันนี้จะมาให้ดูกินอะไรกันนะ วันนี้นะ จัดหนักคนเดียวนะคะ มาทำงานวันนี้มาคนเดียว เออ ดูนะมีอะไร นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่เห็นไหมบะหมี่เกี๊ยวบะหมี่เกี๊ยว น่ากินเปล่า นี่แล้วก็ยำด้วย อยากกินทุกอย่างเลยจ้ะ ซื้อทุกอย่างเลย นี่ยำ เห็นไหมยำเส้น ลูกชิ้นทอด ดูลูกชิ้นทอด ลูกชิ้นทอด เออ กินคนเดียวนะ เยอะไปไหม ไม่เยอะหรอกนะคะ กินแบบนี้นะคะ ถึงได้สมบูรณ์ขนาดนี้นะคะ เพื่อนๆ เออ ก็แบบว่าหิว หิวจัดนี่กี่โมงแล้ว สี่โมงจะครึ่งนะ เพิ่งได้กินข้าวเที่ยง อืม อร่อยมากๆ มากินโชว์ ใครยังไม่ได้กินข้าวบ้าง แต่เขากินเผื่อ โอเคป่ะ ยำ ยำก็อร่อย ปูอัด อืม ใช้ได้ แซ่บ แซ่บเวอร์ ดูเส้น อืม คนเดียวบางทีมันก็อาจจะเยอะไปใช่ไหม แต่สำหรับน้ำก็ชิวๆ กินแบบนี้ทุกวันนะคะ เลย เลยหุ่นได้ขนาดนี้นะคะ อืม อร่อย อร่อยมาก ลูกชิ้น ลูกชิ้น เอาให้ครบเซตนะคะ ลูกชิ้น นี่ อ๋อ โอเค เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะ มีอะไรอัพให้ดูใหม่ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ